สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับช่องพร้อมกับ Chanel นะคะ วันนี้ผมก็จะมารีวิวรีวิวรีวิวนี่เลยการ์ดแคมปัสครับผม แต่อันนี้ผมมีแล้วสองอันนะ นี่ แต่ผมมีแล้วสองอัน นี่ผมมีสองอันนี้นะ แต่นี้เราจะสุ่มว่าไม่ซ้ำหรือซ้ำครับ นี่ ผมจะเอาแต่การ์ดนะผมไม่กินนะ ให้กินมาหลัง ขอเวลาแป๊บนึงนะครับ แป๊บนึงครับผมขอไปเอากรรไกรก่อนนะครับ นี่ครับได้แล้วครับนี่ตัวใหม่เลย ฮึบ
ระวังมือระวังมือ ทำให้
ตรงสองขอส่งไปว่าผมแกะไม่ได้ อันนี้วิธีเล่นมาได้เล่นได้สองแบบนะแบบนี้ก็ได้ นี่ นี่แบบดีอย่างนี้ก็ได้ ครับ <laughs> พ่อของแกะ เอ๊ะ ฮึบ อู้ อันที่หนึ่งนะครับเฮ้ย อุ้ยอันนี้ให้ตัวใหม่ ไม่ซ้ำ ตัวที่สองนะครับ อุ้ย ของนายไม่ซ้ำเฮ้ยนี่เลยของนายทันจิโร่ ถ้าไม่เชื่อทุกคนดูใกล้ๆเลย เนี่ย ทันจิโร่เออค่ะวันนี้ผมก็ ขอลาไปก่อนนะครับผมดีใจมากเลย ขอบคุณครับ